คุณผู้ชมครับในส่วนของคุยกันเมามันสัปดาห์นี้นะครับ <laughs> ก็ กว่าจะ ได้มาเจอกันครับผมก็แน่นอนตอนนี้ภารกิจเยอะเหลือเกินครับทางด้านของอาจารย์ชำนาญดอกไม้นะครับเคยคุยกันมาแล้วครั้งหนึ่งคุณผู้ชมหลายคนให้ความสนใจก็เลยทาบทามกลับมาคุยครั้งหนึ่งในวันที่วอลเลย์บอลมาดามหลุยส์ไทยแลนด์ลีกเนี่ยได้4ทีมสุดท้ายแล้วในรอบ Final Four ซึ่งก็จะเริ่มทำการแข่งขันกันในสุดสัปดาห์นี้นะครับหลังวันวาเลนไทน์วันที่15กุมภาพันธ์เราดูในเฉพาะของทีมหญิงนะเพราะว่าช่องเราทำทีมหญิงเป็นหลัก
อืม อ่าใช่
ต้อนรับอาจารย์ชำนาญก่อนสวัสดีอาจารย์ชำนาญครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
โอเคอาจารย์เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสุดท้ายแล้วครับพี่นานครับทีมน้องใหม่
อ่า
จะว่าไฟแรงก็ได้จะว่าไฟมอดไปบางเวลาก็ได้แฮนด์อินแฮนด์รือเสาะราชมงคลธัญบุรีครับทีมที่ได้สิทธิ์มาจากไดมอนด์ฟู้ด
อ่า เออใช่
อ๋อนี่เรื่องย้อนไกลเลยพี่นานเห็นทีมนี้ตอนที่ได้สิทธิ์เข้ามาแทนไดมอนด์ฟู้ดแล้วเปิดตัวผู้เล่นชุดแรกๆมานี่ถือว่าเป็นทีมที่จะมาสร้างสีสันให้ไทยแลนด์ลีกในฤดูกาลนี้ได้ไหมเท่าที่มองตอนแรก
เอาพี่มองย้อนไปไกลกว่านั้นไกลกว่านี้
อืม
พี่ไปไกลถึงขนาดเคยตั้งแต่เริ่มมีความคิดแรกๆที่ ที่นายกอาร์มอยากจะทำ
เอ้าพี่อามรู้จัก พี่ตารู้จักนายกโอ้
โอ้ รู้จักเมื่อก่อนเคยพี่เนี่ยหรือสอเนี่ยพี่เคยไปลุงเอิงนายกอาร์มอะไรพวกเนี้ย
ครับ ครับ
เคย ยังเคยชวนยังเคยอ่อยเอ่ยปากชวนอยู่พี่ตอนนั้น เออแต่พี่ถามว่า
ให้มาทำวอลเลย์บอลเนี่ยเหรอฮะ
เออแบบว่าโอเคแต่ว่าคือเอาจริงๆนะ แฮนด์อินแฮนด์ขึ้นมาตอนแรกนะคือดูตัวผู้เล่นดูอะไรพวกเนี้ยก็
อืม
พี่ก็ถือว่าปกติเหมือนทีมอื่นความรู้สึกตรงโดยตรงเลยเหมือนทีมอื่นแหละเหมือน
อืมอืม อืม ก็ทีมใช้เด็กอืม
ทีมใช้เด็กทีมแต่อาจจะผู้เล่นอาจจะ
อืม เป็นเด็กมีเกรดนิดนึงนะ
ดีกว่านิด
เออเด็กมีเกรดนิดนึงผ่านเกมนานาชาติมาบ้างอืม
นิดนึงนะ เมื่อเทียบ เมื่อเทียบกับทีม
ผ่านเกมลีกมาบ้าง
อ่า
อืม
เหมือนจะเป็นเด็กจากเหมือนทีมคล้ายๆกับรังสิตปี ใช่ไหม
อืมครับ
เขาเรียกอะไรเออถูกไหม อย่างแล้วถ้าเราไปดูเด็กอย่างนครปฐม
อืม
ไปดูอย่างไอศรีสะเกษเนี่ยนั่นคือเด็กจริงๆธรรมดา
ศรีสะเกษ หรือแม้แต่แก่นนครเองก็ตามอืม
แม้แต่นะ
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็ไม่แปลกคือพอเราดูไปแล้วมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องที่เกินความคาดหมายมากนักที่ แฮนด์อินแฮนด์สามารถเข้าได้เข้าไปถึงไอ้นั่นได้ ใช่ป่ะ
ครับ
อืมแต่ก็ถือว่าพี่มองว่าประสบความสำเร็จ
อืม อืม
หนึ่งหลายๆอย่างอะคือความตั้งใจที่จะทำอะไรพวกเนี้ยแจ็คเองเป็นคนเก่งนะ
โค้ชแจ็คมนชัยอืม
แจ็คอะเป็นคนถือว่าเป็นคนที่เก่งคือถ้าสามารถเราทำทีมอย่างเงี้ย มันถามว่าเกินเป้าหมายไหมล่ะอ้าวในเมื่อนิกเองเป็นส่วนหนึ่งของทีมเนี่ยเกินเป้าหมายของทีมนะ
<laughs> คือเป้าหมายเปลี่ยนตลอดเลยพี่นานตอนก่อนเปิดฤดูกาลคุยกันผ่านเลกแรกพอผ่านเลกแรกปุ๊บ
ใช่
จะเอา Final Four คือแล้วตอนนี้จะเอาที่3อีกแล้ว
นั่นถามพี่นะถ้าถามพี่นะ ถ้าถามพี่นะมันคือสิ่งที่ถูกต้องนะ
เออพอผ่าน Final Four ปุ๊บผู้บริหารก็พิมพ์เข้ามาผมว่าเราดีพอไปอันดับที่3ได้นะครับอะไรแนวๆเนี้ยเออเออเออนะฮะเออ
เออ เออ แต่ก็ แยกผู้บริหารครับ
เออ
เพิ่มการสนับสนุนอีกสักนิดหนึ่งเพื่อเป็นกำลังใจ <laughs> อะไร
อุ้ยดูแลดีครับดูแลดีดูแลดีแม้นายกอาร์มจะไม่อยู่ต้องยอมรับว่าเป็นว่าโชคดีที่
ใช่ นั่นแหละ
มีญาติมีคนที่เขา มาดูแลต่อ
ใช่
ต้องยอมรับว่าแต่อาจจะแบบก็ไม่รู้เหมือนกันว่าท่านนายกอาร์มยังอยู่นะทุกวันนี้จะเป็นยังไงอันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ก็ต้องยอมรับว่าคนที่มาดูแลก็ทำได้ไม่แย่เลยทำได้ดีมาก พี่นาน
ถ้าพี่เป็นน่ะถ้าพี่เป็นน่ะพี่ไม่ตั้งเป้า
อืม
แค่เข้าผ่านรอบพี่ตั้งไปเลย Final Four เพื่อ
อืม
อะไรวะ เพื่อที่เราจะต้องหาวิธีการทุกอย่างที่จะผลักให้มันไปตรงนั้นได้
ครับ
ใช่เนี่ยแม้แต่ทีมพี่ที่เนี่ย ใครจะว่าแม่งไอ้ที่นี่มันก็งงกันใหญ่เขาตั้งพี่บอกยังไงก็ต้องเข้าชิง อิเล็กทริกเนี่ย
อืมอืม
ถ้าคุณตั้งเป้าแค่นั้นมันไม่จำเป็นหรอกต้อง เอาตัวเสียเงินเสียทองมากมายขนาดนี้
ครับผม
เนี่ย อย่างพี่เองพี่ดูคล้ายกันคือเราต้องตั้งเป้าไว้ให้นั่น เพราะว่าพอมันตั้งแล้วมันเราต้องทำให้มันต้องทำให้เราพยายามอะถึงตรงนั้นน่ะ
อืมอืม
มันจะถึงไม่ถึงไม่รู้อะแต่กูต้องพยายามถ้ากูทำแค่นี้กูไม่พอแน่ กูได้แค่ที่นี้ได้เราต้องไปอืม
เข้าใจ ก็สรุปผลงานให้นิดนึงแฮนด์อินแฮนด์ก็ 12 นัดก็ชนะไป 5 แล้วก็แพ้ไปทั้งหมด 7 นัดนะครับ ก็มีแพ้พวกเดียวกันเองนัดหนึ่งก็คือในเกมนัดที่ 6 ซึ่งเจอกับนครปฐมแล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยต้องไปตกระกำลำบากลุ้นหนีตกชั้นกับนครนนท์ในเกมสุดท้าย
อืม <laughs> เออเออใช่
พี่นานโอ้โหช่วงนั้นนี่บรรยากาศในทีมนี่
ใช่ใช่ช่วงไอ้ช่วง
อึมครึมกัน
กลับกลายเป็นว่าไทยแลนด์ลีก
1 สัปดาห์
ไทยแลนด์ลีกฤดูกาลเนี่ยมันมีความเข้มข้นตรงการหนีตกชั้นเว้ยมันไม่ใช่
ใช่ใช่มัน
เออทั้งชายทั้งหญิง
ทีมโซนกลางเข้มข้นกว่าโซนบน
เออ <laughs>
<laughs> เพราะว่าไอ้ข้างบนนี่ประกบคู่มาแต่ละสัปดาห์นี่ถ้าไม่ได้เจอกันเองนี่แทบจะใส่คะแนนรอไปแล้ว <laughs> เออนะฮะก็มาสนุกกันในส่วนของโซนล่างแฮงก็เอาตัวรอดวันที่เจอกับนครนนท์ก็เกือบแย่นะพี่นานะโดนนำไป2-1เซตนะฮะแล้วก็เอาตัวรอดกลับมาได้
เออ เออ
เออ
คือแล้วลักษณะอย่างเงี้ย คืออันเนี้ยเป็นปัญหาหนึ่งนะไหนๆก็ไหนนะพี่แตะไทยแลนด์ลีกนิดหนึ่ง เป็นปัญหาหนึ่งแล้วอ่ะมีตั้ง8 ทีมอ่ะแต่ด้วยความที่ว่า เออมันกลุ่มมันห่างกันเกินไปด้วยผู้เล่นน้อยอ่ะ ถ้าเปลี่ยนให้ทีมมันน้อยลงเพื่อแต่ว่าอย่างอื่นมันมากขึ้นเพื่อความเข้มข้นในการต่อสู้มันมากขึ้น
อืม
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เจอกัน3 ครั้งเงี้ยเหรอ <laughs> เออ
ใช่ไหม ไม่ รู้คือไม่รู้เพราะว่าด้วยความที่ทีมมันกระจายแล้ว ผู้เล่นมันน้อยนะวันถามว่า
ใช่ใช่
ใน ถ้าในไทยแลนด์ลีกมีผู้เล่นน่าสนใจที่แบบดึงดูดคนดูไหมไม่มีเลย แทบจะไม่มีเลยยกเว้นไม่ยกเว้นออน
ก็
พี่ออนพี่น้อง
อืม
ไอ้อะไรพวกนั้นเท่านั้นอ่ะนอกนั้นหนีหายไปหมดนะ
อืม อยู่ไปอยู่ต่างประเทศกันหมด
ใช่
อืมอืมไอ้พวกที่ค่อยๆสร้างชื่อขึ้นมาก็รอวันไปต่างประเทศ
ใช่ รอวันไปต่างประเทศถูกไหม
<laughs> เข้าใจครับเข้าใจเข้าใจด้วยมันปัจจัยมันเยอะจริงๆนะพูดมากเกินไปก็ไม่ดี
อืม เยอะปัจจัยเยอะพูดมาไม่ได้นอกจากนอกรอบอย่างที่เราคุยกันนะ
อืม <laughs> ครับผม
มีอะไรหลายอย่างถูกไหม
<laughs> อ้าว
คือเห็นภาพไหมเห็นภาพชัดเจน
เห็นภาพเห็นภาพ
อืม
อ่ะช่วงพักเล็กพักครึ่งทางเสริมเข้ามา3 คนพี่นานทั้งน้องนุชสุทัศตาเชื้อบุหลิมน้องป๊อปนริศราแก้วมะเขาปัจจุบันเขาเปลี่ยนชื่อเล่นเป็นน้องหญิงแล้วนะไปเรียกป๊อปเขาไม่หันแล้ว
อืม อืม
นะฮะแล้วก็น้องแก้วนาริรัตน์บุตรเครือ
<laughs>
ก็เสริมเข้ามาแล้วเนี่ย เรื่องรายละเอียดเกมผมไม่รู้นะแต่ว่าเรื่องของผลการแข่งขันมันชัดเจนว่ามันช่วยได้เยอะเพราะว่าจากเลกแรกที่เคยชนะแก่นนคร
อืม
3-1 ก็ชนะได้ 3-0 เคยแพ้นครปฐม 2-3 ก็ชนะได้
อืม
3-0 แล้วก็เคยแพ้ขอนแก่น
อืม
0-3 ก็แพ้ได้ 2-3
อืม
ถือว่าเป็นการเสริมที่
ใช่
ดีไหมพี่นัน
ถูกต้องดีสิ
อืมอืม
คือดีสินุชเนี่ยเป็นผู้เล่นที่สร้างความสมดุลให้ทีมได้คนหนึ่ง
พี่พูดเรื่องนุชก่อนเดี๋ยวผมจะได้พูดต่อพี่
อ่า คือหนึ่งโอเคนุช นอกจากประสบการณ์แล้ว เรื่อง การรับกับความเด็ดขาดอะไรก็ถ้าเทียบกับตัวที่มีอยู่อะ
อืม
ก็ถือว่า
โอ้ก็
อ่า
เล็กแรกเป็น
ก็จะดีกว่า
น้องนายกับ น้องเพลงหรือว่าน้องหยกอชิรยาพรก็พอนุชเข้ามาเหมือนอัปเกรดขึ้นไปไหม
อ่า อ้าวใช่ไงคือนุชเป็นตัวสร้างที่คือคำว่าสร้างความสมดุลเข้ามาในทีมเนี่ยคือพอมีคนนี้เข้ามาเนี่ย
เออ
มันก็จะช่วยยกระดับคนอื่นเข้ามาด้วย
อืม
ด้วยอาจจะทีมอาจจะขาดเรื่องการรับการบุกที่เด็ดขาดพอเห็นมีคนที่เด็ดขาดกว่าขึ้นมา อ้าวทุกอย่างมันเริ่มแบบ เครื่องมันรันได้มากขึ้นน่ะนึกออกไหม
ครับ
มันสามารถสร้างประสิทธิภาพได้มากขึ้นน่ะ
อืม
ได้ให้กับทีมได้มากขึ้นมันก็ถือว่าประสบความสำเร็จอ่ะ
ครับ
ถือว่าทำให้ทีมขึ้นมาอีกระดับหนึ่งใช่ไหม
แต่ว่า
แล้วก็ถ้า
อืม
จังหวะดีๆอ่ะที่เอาในไหนก็พูดแล้วอ่ะ Final Four โอเค เราว่ากันตามความจริงไม่ใช่ความฝันเนี่ยโอกาสที่จะเข้าชิงเนี่ยมันยาก ถูกไหมแต่โอกาสที่จะขยับไปเป็นที่สามอ่ะ มีไหมอ่ะใช่ไหม
มีครับเพราะ
อ่า
ว่าในเลกที่2ก็ไปเล่นกับขอนแก่นได้5เซตเหมือนกัน
นั่นแหละนั่นแหละคือสิ่งที่ขอนแก่นพลาดทำให้เราทำให้ทำในมุมมองของพี่นะสิ่งที่ขอนแก่นพลาดในเรื่องของไซโคจิตวิทยาเนี่ยคือทำให้
เออ คือไม่ทุบเราให้หลอนใช่ไหมล่ะไม่ทุบเราให้หลอนไปเลย
ใช่
ทำให้เรามีความหวัง
ทำให้เรารู้สึกว่าให้มีความหวังเพราะฉะนั้นไอ้ความหวังเนี่ยมันทำให้เรา เออไปได้
อืมครับผมเรื่องของสุทัศตาเนี่ยนะเอาจริงๆนะพี่นานผมเล่าให้ฟังแล้วกันในแฟนเพจเนี่ยก็จะมีหลายคนที่ต่อว่าค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าก็
<laughs>
จะเป็นในลักษณะของการ ออกสกอร์ที่น้อยแล้วก็ตีค่อนข้างเบา
อืม
ตรงจุดนี้ผมเห็นใจทางสุทัศตามากผมเองก็พยายามจะเข้าไปตอบให้ว่าวอลเลย์บอลเนี่ยมันต้องดูรวมๆนุชเขาไม่อาจจะไม่ได้เด่นเรื่องพละกำลังแต่ว่าคุณดูมวลรวมสิคุณดูเวลาเขาเล่นเกมรับสิคุณดูเขาเชื่อมเกมดิตรงเนี้ย
ใช่
มันเป็นสิ่งที่คนบางคนมันเข้าไม่ถึงจริงๆนะพี่นานนะแล้วก็ไป
ใช่
ด่าเขาซะเสียหายหมดเลยโอ้โห ผม นะ
นี่ไงก็พย้อนไปเทปแรกที่พี่บอกว่าพี่ไม่ดู
คือในมุมของคนดูคือคนตีหนักตีแรงคือคนเก่ง ใช่ไหม
อืม
แต่ว่าณจุดอื่นคือคุณไม่ได้ดูหรือคุณดูไม่เป็นไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้นะ
องค์ประกอบมันมีหลายอย่างโถใช่ไหม
นะฮะ
คือ พี่บอกว่า เราต้องระวังเรื่องนี้นักกีฬาเองก็ต้องรู้เรื่องนี้เพราะว่าไม่มีใครดีคือเขาอยู่คนละโลกของเรา
อืม
เขาอยู่ในส่วนของโซเชียลในอยู่ไอ้นั่นน่ะเขาวิเคราะห์ในเกมของเขาเขาไม่ผิด
ครับ
เพราะเขาไม่ได้เล่นวอลเลย์บอลหรืออาจจะเล่นวอลเลย์บอลแต่เขาอาจจะไม่ลึกซึ้งเขาก็อาจจะไม่ อย่าว่าหนูนี่เลยไปดูดิ บอสโควิดก็ยังโดนด่า ไอ้นู่นไอ้นี่โค้ชต่อให้ไอ้ เราอันนี้ไอ้อะไรก็โดนไอ้นั่นหมดแหละใช่ไหมมันก็เป็นเรื่องของปกติธรรมดา
ครับ อืมอืมอืม
เขาถ้าไม่ เรื่องวิพากษ์วิจารณ์มันเป็นเรื่องยุคสมัยนี้มันเป็นเรื่อง ปกติธรรมดา
อืม
เพียงแต่เราอย่าเข้าไป ยุ่งเกี่ยวไอ้ตรงนั้นให้เขาวิพากษ์วิจารณ์ของเขา
ครับอืมอืม
เราก็อยู่ในส่วนของเราเราก็ทำไป
โอเคครับน้องหญิงนริศราแก้วมะอันนี้น่าจะประสบการณ์ก็น่าจะเข้ามาช่วยได้เยอะใช่ไหมพี่นันในช่วงเล็กที่สอง
สำหรับลิเบโร่นะสำหรับตำแหน่งลิเบโร่เป็นตำแหน่งที่อย่างหนึ่งคือการฝึกซ้อม
อืม
มาก การฝึกซ้อมใครฝึกซ้อมมากหรือน้อยกว่ากันมันบางทีมันไม่ได้แสดงว่าคนไหนไอ้ดิมันอยู่ที่ว่าใครเล่นบ่อยมากกว่ากัน
ครับ
ลิเบโร่นะตำแหน่งลิเบโร่เนี่ยนะ คือมันต้องการความเชี่ยวชาญความคุ้นเคยในสนามประสบการณ์ในการเล่นนะบางทีทักษะหรืออะไรบางอย่างเนี่ยใกล้เคียงกันหรืออาจจะเหลื่อมล้ำกันคนที่ทักษะน้อยกว่าอาจจะดีกว่าเพราะว่าได้เล่นมากกว่าพี่ไม่แน่ใจว่า ป๊อปเนี่ยตอนนี้เปลี่ยนหญิงเปลี่ยนชื่อแล้วนะ
หญิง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 
ได้เล่น ได้ห่างสนามไปนานแค่ไหนหรืออะไรหรือได้เล่นบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
ก็ตั้งแต่จบฤดูกาลที่แล้วน้องก็ Diamond Food ยุบน้องก็ ไม่ <coughs> ได้เล่นในช่วงเล็กแรกก็ไปทำงานเป็นโค้ช
ใช่เป็น
ที่โรงเรียนนานาชาติ
ใช่ใช่กับเพื่อนพี่กับเพื่อนพี่
ครับผมล่าสุดก็ไปจะไปช่วยงานพินุสลายแล้วที่เพิ่งเปิด
อืม
academy ไปนะพี่นานะ
อืม ใช่อืม
นะครับแต่ก็เรื่องของประสบการณ์ก็คงช่วยได้นะเพราะว่าลิเบโร่ในช่วงเล็กแรกก็เป็นเด็กหมดเลยน้องซูซัมซูกับน้องแอมกนกวัน
อ่า อืม
นะครับอยากให้พี่นานพูดถึงอีก2คนแล้วก็จะพอแล้วก็คือ
อืม
น้องแจ็คอัมพรย่าผากับวัย40 ปีเป็นยังไงครับฤดูกาลนี้ช่วยแฮนด์ได้เยอะไหม
คือแจ็คอะจังหวะที่พี่ไม่ค่อยได้ แต่ถามว่า คนที่เล่นระดับอย่างเงี้ยโอเคพละกำลังเราไม่พูดถึงแล้วแต่
อืม
บางครั้งเรื่องประสบการณ์อะ เราพูดคำว่าประสบการณ์เนี่ยหมายความว่าเขาเจอลักษณะอย่างเงี้ยบางทีมันไม่จำเป็นต้องใช้ เราเคยคนที่เล่นมานานๆเนี่ยเคยเจอลักษณะนี้รู้ดีว่าจะทำยังไง
อืม
แต่ทำได้ไม่ได้ไม่รู้ นึกออกไหมทำได้ไม่ได้ไม่รู้ขึ้นอยู่กับไอ้นั่นแต่รู้ดีว่าจะต้องทำอะไรยังไง
ครับ
ซึ่งประสบการณ์ของแจ็คก็ถือว่าใช้ผลในจังหวะบางจังหวะที่สำคัญสำคัญ หรือถ้าจะให้แจ็คเล่นไปก็ต้องถ้าจะให้แจ็คเป็นตัวหลัก ก็จะต้องบริหารจัดการไอ้ timing จังหวะเวลาให้ดี
อืม
กับการ ว่าประเมินให้ดีว่าแจ็คจะเล่นได้ตลอดไหมหรืออะไรยังไงจังหวะไหนที่ควรจะเป็นจังหวะไหนที่ควรจะไอ้นี่
ครับ
เป็นเรื่องของการไอ้นี่มากกว่า
แต่ผมดูแกก็ยังเคี่ยวอยู่นะเรื่องของการอ่าน หน้าบล็อกเรื่องของ
ก็ได้ไง ก็นี่คือสิ่งที่พี่บอกไงว่ามันหาจากประสบการณ์ไงแต่ว่าบางทีอ่ะเขารู้ว่าจะต้องทำไงแต่จะทำได้หรือไม่ได้
อืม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 
อยู่ในองค์ประกอบว่าเฮ้ยร่างกายเขาไปไหม
ใช่ใช่โอ้มีหมด
คนที่เป็นโค้ชเนี่ย จะต้องอ่านว่า
เหมือนกัน เคยสอบถามมาพี่แจ็ค
ว่า
เซตเซตเซต
เขาจะใช้ได้ไหม
เซตที่ห้าเมื่อกี้เอาจริงๆหมดหรือยังโอ้โหแรงจะเดินจะไม่มีแล้วก็มี <laughs> ก็มีเหมือนกันนะเออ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 
ใช่นั่นแหละ เออมันต้องจังหวะให้ดีอืม
ครับ
ประมาณอย่างนี้ มันได้มันช่วยทีมอยู่แล้ว
อืมอืมอืม
คนที่คือเขาไม่ได้แบบ เก่าไปเลยไม่ไหวเราเอามาเล่นเราก็ต้องดูแล้วว่าไม่ใช่อยู่ดีๆเฮ้ยไปเอาเห็นว่าแจ็คมาแต่ พอเราพอซ้อมอะไรเราก็ต้องเออยังพอได้นะคนเป็นโค้ชจะรู้ยังพอได้เออประมาณ
ครับ อืมอืมอ่ะคนสุดท้ายครับคนนี้อยากให้พูดถึงนิดนึงพี่นานเผื่อพี่นานสนใจจะ พาไปเล่นที่อินโดนีเซีย <laughs> น้องน้องหยกนันพัฒน์มูลจะคำครับ top score อันดับหนึ่งของลีกตอนนี้ครับน้องหยกเมงลายพี่นานคุ้นๆไหมเออ
รู้รู้จักอยู่
<laughs> ผมไม่เคยเห็นน้องเขาตีมาก่อนเลยนะเพิ่งมาเห็นปีนี้แหละปีแรกไม่ได้ดูวอลเลย์เด็กไงไม่เคยดูไงเพราะว่าตอนเขาอยู่ไดมอนด์ฟูดเขาก็ไม่ค่อยเล่นไง
อ่า
อืม
อันนี้ก็เคยเข้ามาช่วงนั้นแหละช่วงโบนั่นแหละช่วงไอ้โครงการเด็ก
อืม
โอ้เมื่อ30 ปีแล้วนะแล้วก็หายไปพัก
ตอนเด็กดีไหมตอนเด็กดีไหมอืม
ก็ดีอ่ะคือในระดับเป็นคนหนึ่งอะที่จะพอจะลุ่งได้แต่ด้วยความที่มันตัวเล็กอ่ะ
อืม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 
ตอนนั้นอ่ะ มันตัวเล็ก โยกเนี่ยเป็นรุ่นหลังจากไอ้นก
วิรัญยุพาใช่ไหม
นี่เมงลายนะเมงลายยุคแรกคือไอ้นก
อ่า
แล้วต่อมาก็คือ
ครับ อืม top score อันดับหนึ่งของลีกนะตอนเนี้ยนะทำเป็นเล่นไปนะเออ
พี่ว่าก็
<laughs> น่าจะร้อยเกือบ170แต้มมั้งอืมนะฮะอุ้ยเกือบ 200แต้ม200กว่าแต้ม
คือ เด็กกลุ่มเนี้ย
อืม
เด็กกลุ่มเนี้ยเราอย่าไปคาดหวังเขาว่าเขาจะต้องไปถึงทีมชาติแต่เขาอยู่ในระดับเกรด A ของไทยแลนด์ลีกอะไรพวกเนี้ยนะถ้าเขาทำได้
อืม
ถ้าเขาไปได้บางคนไปคาดหวังว่า เฮ้ยเขาจะต้องไปเรื่องจากการที่ไปทีมชาติมันมีองค์ประกอบหลายอย่าง
ครับ
นะไม่เพราะมันต้องอย่างนู้นอย่างนี้เพราะฉะนั้นแต่ยังไงอ่ะเรารักษาเขาอยู่ในสภาพของเกรด A ของไทยแลนด์ลีกเนี่ยซึ่งมันก็ถือว่าโอเคละ
อืม
ถือว่า เขาสามารถ เล่นได้เป็นอาชีพอะไรเสียพี่เสียดายอย่างหนึ่งที่ว่า บ้านเราอ่ะมันไม่ใช่ รายได้จากการเล่นอ่ะมันไม่สามารถอยู่ได้ มันไม่สามารถอยู่ได้อย่างเด็กที่เนี่ย เล่นเล่นโปรลิก้าหนึ่งฤดูกาลแค่4-5 เดือนอ่ะ ก็อยู่ได้ละ ที่เหลือก็ไปเล่น ไองานไอ้ก็ก๊อกอีล็อกก็แก๊กไปก็ได้เงินเยอะ
ก็พี่นายเคยพูดมาเมื่อคุยกันครั้งที่แล้วก็มีสื่อเขา เอาไปทำต่อเหมือนกันก็คือเรื่องที่พี่นายเคยบอกว่ามีเด็กอยู่คนหนึ่งในสโมสรที่ว่าเป็นตัวซ้อมยังไม่ได้เลยได้แค่โยนบอลแจกบอลเนี่ยก็คือเงินเดือนเกือบ40,000 บาท
อืม ใช่ ใช่
เออเออ35,000อะไรใช่ไหมใช่ไหมครับ
35,000 35,000บาท
เอออันนั้นคือที่บอกคือนั่นคือเอามาซ้อมยังไม่ได้เลยใช่ไหม
ใช่
เออเออเอออันนี้คือความต่างจริงนะ <coughs> อืมในบ้านเรานี่เป็นเดอะแบก
ใช่ เนี่ยช่วงโปรลีก้าเนี่ยระยะสั้นน่ะ
อืม อืมอืมนะครับอ่ะแฮนด์อินแฮนด์ก็อย่างที่คุยกันไว้ว่า ก็ลุ้นได้ถึงอันดับที่สามอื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 ม
ใช่ คือพี่ยังเชื่อว่า อ่า ไอ Final Four เนี่ย ปีเนี้ยนะมันไม่ใช่มันไม่ใช่เขาเรียกอะไรอะ มันไม่ถึงกับจืดชืดที่จะมีแค่สองทีมเอาคุณสามารถลุ้นได้ไหมแต่คู่ อ่ะโอเคเราเริ่มจากรอบรองกันก็ได้รอบรองก็ลุ้นได้ก็อาจจะเออโอเค
อืม อืม
แต่รอบชิงอ่ะลุ้นได้ทั้งที่สามและที่หนึ่งอ่ะ ถ้าเรามองในเรื่องของกีฬานะ
เออมันยังไม่ตายตัวนะมันยังไม่ตายตัวนะ
มันยังไม่ตายตัวยังเราไม่ได้บอกว่าใครจะแน่ชัดว่าจะเป็นที่หนึ่งที่สองโอเคหนึ่งสองไม่แน่ชัดหรอกแม้แต่ที่สามยังบอกไม่ได้เลยว่าขอนแก่นจะได้ที่สาม
อืม อืม เกิดรอบรองเนี่ย พีคด้วยกันทั้งหมดนี่ก็นรกแตกหลุดไปเข้าชิงบอลนัดเดียวนะพี่นานนะ
อ่านัดเดียวใช่ไหม
เออ <laughs> บอลนัดเดียวบอลนัดเดียวนะครับไอ้รอบชิงชนะเลิศกับชิงที่สามนี่ควรทำเป็นซีรีส์ไหม2 ใน 3ไหมหรือว่านัดเดียวก็ได้จบๆไป ในมุมในมุม
ใช่ นัดเดียว
นัดเดียวใช่ไหม
นัดเดียวจบเพราะว่าสุดท้ายแล้วมันเป็นไคลแม็กซ์แล้วไง
เออต่อให้ เออเออเออ่
แต ไอ้รอบรองอ่ะ รอบรองอ่ะมันไม่ควรจะนัดเดียว
อืม
สมมติอะที่นี่มี Final Four นี่แข่งพบกันหมดก่อนใช่ไหมแล้วเอาที่หนึ่งที่สองเข้าชิง
ใช่ฮะ ที่หนึ่งที่หนึ่งไม่ใช่ครับมาไขว้ก่อนรอบหนึ่งเจอสี่สองเจอสาม ไทยลีกนะ
อ๋อคือเจอกันทั้งหมดก่อน
เจอกัน ครบก่อนแม้ว่าคุณจะแพ้ทุกนัดเนี่ยคุณก็ยังมีโอกาสเข้าชิงในการเล่นนัดเดียวรอบรองไงพี่นัน
อ่า อืม อ่า แล้วมันมีผลอะไรอ่ะ
เออ เรื่องเงินไงก็เงินรางวัลที่เก็บสะสมไปแต่ละแมตช์ไง มีผลอะไรหมายความว่า
เดี๋ยวถ้าแข่งสามครั้งเท่ากับแข่งสี่ครั้งใช่ไหมแต่ที่เนี่ย Final Four อ่ะแข่งพบกันหมด2 อาทิตย์
พบกันหมด2ครั้งก็คือเล่นทั้งหมด6นัด
ถูกต้องแล้วก็เอาที่หนึ่งที่สองเข้าชิง
อืมอืมอืม
พี่ถึงบอกว่าอ้าวไทยแลนด์ลีกเนี่ยเอาพบกันหมดแล้วอ่ะแล้วเอาที่หนึ่งที่สี่มาเป็นรอบรอง
พบกันหมด ใช่ make <laughs> sense ไหมไม่ค่อยนะ
ไม่ค่อยอ่ะพี่ว่าทำไมไม่แข่งพบกันหมดไปเลยสองครั้งอ่ะ
คือมันหมาย เมื่อก่อนเคยไงแต่ว่าไม่มีรอบชิงไงเมื่อก่อนเคยไงเป็นรวมตารางคะแนนไง2ครั้งไงสัก 3-4 ปีก่อนเมื่อก่อนไม่มีรอบชิงไม่นานเมื่อก่อนเจอกันพบกันหมด2 สัปดาห์แล้วก็6นัดใครที่ผลงานดีที่สุดได้แชมป์ไปเลย
ให้แก้ตัว ไม่แล้วก็เอาไปรอบชิงไงก็เอาไปรอบชิงไง เออใช่ อันนั้นไม่มีใครแม็กใช่ไหม
<laughs> ไม่มีใครแม็กมันไม่มีนัดชิงอะนะเพราะบางทีมันจบตั้งแต่นัดที่5ด้วยใช่ไหมเออนะฮะแล้วเขาก็เปลี่ยนกฎมาเป็นแบบนี้ก็คือ
เออไม่มีนัดชิง
พบกันหมด3พบกันหมดในรอบ Final Four 3นัดแล้วก็
เพื่อจะหาเพื่อจะหาที่หนึ่งเพื่อจะหาอันดับก่อนแล้วก็เอาที่หนึ่งกับที่สี่ที่สองกับที่สามเหรออืม
อืม ก็ใช่ครับ ก็ในช่วงปีโควิดเนี่ยเขาก็กลัวกันนะเพราะว่าบางทีบางวันนี่เกิดติดโควิดทั้งทีมมานี่ก็พินาศเหมือนกัน
อ๋อ โอเค
ที่1กับที่4เนี่ยเกิดไอ้ที่1มันติดโควิดขึ้นมาทั้งทีมหมายถึงช่วง 2-3 ปีก่อนก็เคยคุยกันระบบนี้ก็อันตรายเหมือนกันบอลนัดเดียวก็นั่นมันหมายความว่า
เออ ใช่
ถ้าคุณแพ้ในรอบ Final Four 3นัดเนี่ย คุณก็ยังมีโอกาสเข้าชิงก็คือเกมนัดเดียวที่คุณจะเล่นในรอบรองนั่นแหละเจอกันอันดับหนึ่งนั่นแหละ
ใช่ อืม <laughs> อ่า
เนี่ยแหละอันเนี้ยก็จะมี
ซึ่งมัน
มันไม่ make sense นะ
ถ้าพบกันถ้าพบกัน2 สัปดาห์ถูกไหม Final Four โอเค
<laughs> เอ อ
พบกันสามทีมแล้วเอาไว้รอบต่อไปแก้มืออีกที
อืม
อะไรเงี้ย แล้วก็รวมคะแนนพอเจอกันสองครั้งแล้วที่หนึ่งที่สองเข้าชิงไปมัน make sense
อืมอืม
เพราะว่าได้แก้มือ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ที่3ที่4ก็ไปชิงที่3กันว่างั้น
อืม ใช่แล้วงั้นจบ
เออเออเอออ่ะโอเคก็ ครบถ้วนครับโอ้นี่ลากยาวก็อ่ะเดี๋ยวแยกไปเป็นคลิปไปแต่ละทีมไป4ทีมอ่ะเดี๋ยวพอคลิปลงไปก็ใครแสดงความคิดเห็นอะไรก็สุภาพนิดนึงนะครับอันนี้ก็ไม่งั้นเดี๋ยวในอนาคตพี่ชำนาญไม่มาคุยด้วยนะครับสุภาพนิดนึงนะครับก็เป็นมุมมองนะพี่ชำนาญนะมุมมองส่วนตัวใครมีมุมมองอะไรก็มาแชร์กันได้เห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็ว่ากันไปนะครับเดี๋ยวอืม
ครับ ครับ <laughs> ใช่ใช่เป็นมุมมอง คือ เราไม่รู้หรอกเวลาเรามองมาเราวิเคราะห์ตามข้อมูลใช่ไหม
อืม
แต่ถ้าเราไปเป็นโค้ชอะเราอาจจะไม่อย่างนี้ก็ได้ไงใช่ไหมเพราะเราไม่ได้เห็นข้อมูลครบถ้วนแต่เรามองจากมุมข้างนอกเข้าไป
ครับ อืม ได้โอเคเดี๋ยวโอกาสต่อๆไปเนี่ยจะเชิญพี่ชำนาญมาคุยเรื่องในอดีตมั่งเรื่องของนักวอลเลย์
อืม ครับ
ที่ เป็นกำลังสำคัญของทีมชาติในอดีตให้เล่าย้อนสไตล์การเล่นของคนนั้นคนนี้ให้ฟังนิดนึงว่าตอนรับใช้ชาติเป็นยังไงหรือว่าในช่วง moment ของ
<laughs> อ๋อ
ช่วงที่พี่ชำนาญอยู่กับทีมชาติใน moment ของการลุ้นตั๋วไปโอลิมปิกหรือว่า moment ของการ เล่นในรายการสำคัญสำคัญเนี่ยมาแชร์ให้ฟังกันหน่อยเรื่องในอดีตว่าเป็นยังไง
อืม
นะ
<laughs> ครับครับ
ในอนาคตถ้ามีโอกาสนะครับแต่ตอนนี้ก็
ได้ได้ถ้ามีเวลาว่างนะ
ต้องส่งพี่ชำนาญ ไปซ้อมเข้มก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะแข่งในโปรลีก้าแล้วก็ต้องทำเพื่อเป้าหมายของตัวเองด้วยเหมือนกันในฤดูกาลนี้ นะครับ
ยังเข้มข้นอยู่ตอนนี้
<laughs> นะครับอ้าวยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆที่เข้ามาร่วมพูดคุยกับเรานะครับแล้วก็เดี๋ยวโอกาสหน้าพบกันใหม่ไม่นานเป็นกำลังใจให้จาการ์ตาอิเล็คทริก
ครับ ครับ ครับผมครับ
PLN นะครับ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ